มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้บิ๊กบอยเป็นตัวนำหลวงพระบางเป็นตัวที่สองโฮมรันที่สาม ถัดไปเป็นข้าวปั้นมาตามนัดหลิงหลานเซอร์ ไปสี่ขณะนี้ หลวงพระบางผ่านมาเป็นตัวนำแล้วบิ๊กบอยเป็นตัวที่ ขณะนี้หลวงพระบางเป็นตัวนำคู่กับบิ๊กบอยโฮมรันเป็นตัวที่สามถัดไปเป็น ข้าวปั้น มาตามนัดและหลิงหลานเซอร์ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้หลวงพระบางเป็นตัวนำคู่กับบิ๊กบอย ขณะนี้บิ๊กบอยเป็นตัวนำขณะนี้บิ๊กบอยเป็นตัวนำคู่กับหลวงพระบาง บิ๊กบอยเป็นตัวนำหลวงพระบางเป็นตัวที่สอง ขณะนี้บิ๊กบอยเป็นตัวนำหลวงพระบางเป็นตัวที่สองข้าวปั้นเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ บิ๊กบอยเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด บิ๊กบอยหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดแปดเก้าวินาทีมาตามนัดหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งศูนย์วินาทีข้าวปั้นหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งห้าวินาที